สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะ เรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครูธัญนันท์ หาญพลนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันในเรื่อง มาตราตัวสะกดนะคะ ค่ะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด 9 มาตรานะคะ มีมาตราแม่กล แม่กบ แม่กลม แม่กง แม่เกย แม่กก แม่กอกา แม่เกิล และแม่กดนะคะ ค่ะสำหรับแม่กอกาคำในแม่กอกานั้นเป็นคำที่ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกด ท้ายคำหรือท้ายพยางค์อ่านออกเสียงสระโดยไม่มีเสียงพยัญชนะ เช่นคำว่าม้า น้ำ ตา สีฟ้า แม่กลมีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกัน แม่กลใช้นอนหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง รอจุฬาสะกดนะคะ เช่นคำว่าธนาคาร พยาบาล น้ำตาล ปลาวาฬ ต่อไปแม่กบมีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกัน แม่กบใช้บอใบไม้ ปอปลา พอสำเภา พอพาน ฟอฟันสะกด ตัวอย่างเช่น ยีราฟ ทัพพี ภาพ โทรศัพท์ แม่กก มีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกัน แม่กกใช้กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังสะกด เช่นคำว่าสุนัข เมฆ หมอก ช็อก ต่อไปแม่กดนะคะ มีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงตัวสะกดเดียวกัน แม่กดใช้ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสารา สอฤาษี สอเสือสะกดนะคะ ค่ะจะสังเกตว่าแม่กดนั้นจะมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันนั้นหลายตัวนะคะ นักเรียน เรามาดูตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่ากระดาษ ตำรวจ พืช ขอโทษนะคะ ครูก็จะยกตัวอย่างแค่ 4 คำนะคะ ต่อไปแม่กลม พยัญชนะเป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กลมคืออ่านออกเสียงมอม้านะคะ มีตัวสะกดเดียว เช่นคำว่าร่ม ผอม ร่ม นมนะคะ ต่อไปแม่เกย พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่เกยคือออกเสียงยอ เช่นคำว่ากล้วย เคย ใบเตย เนย ต่อไปแม่เกิล พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่เกิลคืออ่านออกเสียงวอ เช่นคำว่ายาว แมว แก้ว เขียว แม่กง พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กงคือ อ่านอย่างเสียงงอนะคะ เช่นคำว่าฉิ่ง งอลิง คูปอง ใบตอง ค่ะสำหรับมาตราตัวสะกดทั้ง 9 มาตราครูก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เราจะทำกันในงานกันในแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งไปนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ แล้วเจอกันเปิดเทอมค่ะ